สวัสดีค่ะ ขวัญทำเลดีนะคะ มาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ในวันนี้นะคะ ขวัญมีที่ดินนะคะ ราคาถูกนะคะ มานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ ในขณะที่ขวัญยืนอยู่นี้นะคะ นี่ก็คือถนนเส้นหลัก สี่พันสามสิบหก นะคะ ซึ่งห่างจากจุดเช็คอินนะคะ นั่นก็คือเขาประทับช้างนะคะ เป็นสวนสัตว์เปิดนะคะ ที่ เป็นจุดทัศนศึกษานะคะ อยู่ใกล้กับถ้ำเขาบินนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วราคาแปลงที่ดินนะคะ ต่อไร่นะคะ ราคาไม่ถึง หกแสน บาท ไม่ถึง หกแสน บาทจริงๆนะคะ เดี๋ยวขวัญพาไปพบกับผู้เป็นเจ้าของแปลงที่ดินเลยค่ะ นั่นก็คือคุณโป้นะคะ สวัสดีค่ะคุณโป้
ครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับ
กลัวคุณผู้ชมอะค่ะ เขาจะมาบอกว่าพี่โกหก
อ๋อทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาใช่เลยครับ
โอ้จริงมา
<laughs> จริงครับ
บนถนนเส้นนี้ปกติเนี่ยราคาที่วิ่งไปถึงไหนแล้ว
แพงมากครับที่ที่แปลงเนี้ยอันเนี้ยผมซื้อมาประมาณเกือบปีแล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็สมัยที่มาดูช่วงแรกๆเนี่ยความเจริญไม่ไม่ขนาดนี้นะครับ
อ
ยังเป็นืถนนแค่สองเลนแล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ย
ม
ก็ยังเป็นแค่แค่สองเลนถนนเส้นหลักอะครับคาเฟ่แล้วก็บ้านชุมชนอะไรอย่างเงี้ยยังน้อยอยู่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเข้ามานี่ผิดหูผิดตากันค่อนข้างเยอะ
อืม เออจากที่พี่นะคะขับรถจากตัวเมืองราชบุรีมาเนี่ยในระยะเนี้ยค่ะพี่ขวัญเห็นเขาขยายเป็นถนนสี่เลนเลย
ใช่อันนั้นเป็นถนนเส้นหลักที่จะไปสวนผึ้ง
อ
อืมแล้วก็เข้ามาตรงนี้ตรงเนี้ยเข้ามาเนี่ยก็จะผ่านตัว
ื ม
สวนสัตว์สวนสัตว์เปิดนะฮะแล้วก็
อืมอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยไปดีกว่าปะ
แล้วก็ตรงไปตรงไปตรงด้านเนี้ยก็จะเป็นโครงการเขาชะงุ้มเป็นโครงการหลวงก็จะมีพวกเอ่อนักเรียนที่มาทัศนศึกษาหรือว่าคนมาดูงานเรียนรู้อะไรเงี้ยการปลูกพืชการปรับปรุงดิน้
โอ
นะเป็นโครงการค่อนข้างดังของในหลวง
เขาก็จะมีพวกนักเรียนอ่านักศึกษาเนี่ยค่ะมาทัศนศึกษา เยอะมากมาเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยแน่นเอียดเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับถ้าเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยรถบัสรถอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นชุมชนค่อนข้างเยอะนะฮะมีประมาณสี่ชุมชนนะด้านหน้าก็จะเป็นเขาประทับช้างนะแล้วก็เอ่อเขาปินทองนะแล้วก็
อ๋อ
เอ่อชุมชนเขาชะงุ้มนะครับแล้วก็ยังจะเป็นเส้นทางที่ไป โพธารามอีกด้วยนะฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือว่าในจุดเนี้ยถือว่าถ้าจะเป็นกึ่งกลางเลยนะคะของแหล่งท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพเนี่ยมาเข้าตัวเมืองราชบุรีนี่ก็มีพวก
ใช่
อุทยานหนองหอยอะไรต่างๆนี้มันก็มีอืม
อ่าวัดหนองหอยเป็นวัดที่ค่อนข้างดังอ่าเป็นวัดเป็นวัดเอ่ออารามหลวง
นะคะ แล้วทำไมถึงเลือกที่นี่อะคะ
ก็เดิมทีเนี่ย แปลงเนี้ยตอนที่ผมมาดูเนี่ย รถมันสัญจรค่อนข้างเยอะก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะอยากจะเปิดแบบเปิดเป็นคาเฟ่เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นทางผ่านไปแท่งเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะอืมรถผ่านเยอะก็เลยตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นคาเฟ่แบบว่า
อืม
สวยๆเลยอะครับ มีจุดถ่ายรูป มีจุดเช็คอินนะ
อ๋อ
แล้วก็แบบ ขุดบ่อเลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะฮะ
คืออืม
เนี่ยอย่างอย่างตอนที่เราถ่ายคลิปตอนเนี้ย ก็จะมีรถสัญจรไปมาตลอดเลยนะฮะ
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
เท่าที่ดูเนี่ยค่ะตอนเนี้ยก็คือว่าทำเอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะในแปลงที่ดิน
ใช่ เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกอะฮะ ตั้งใจจะทำจริงๆ แล้วก็แล้วก็ทำปรับพื้นที่อะไรเรียบร้อย แล้วก็ทำรั้วทำอะไรรั้วรอบขอบชิดนะฮะ
อืมตรงนี้ก็คือเทคอนกรีตนะคะเชื่อมจากถนนเข้ามาเลยเนาะโอ้
ใช่ครับ
แล้วก็ทำประตูเข้าออกให้ด้วยใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับ
โอ้
ก็
แล้วรั้วนี่ก็คือล้อมไว้ให้หมดเลยทั้งทั้งผืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นรั้วคาวบอยขอบชิดเอ่อรั้วรอบขอบชิดทั้งหมดเลย ทุกด้าน
ทั้งหมดในเนื้อที่เท่าไหร่คะ
เนื้อที่อยู่ที่สี่ไร่สามงานกับห้าสิบตารางวา
อืม
เป็นโฉนดครับ ไม่มีปัญหา
โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ที่แปลงนี้นี่ถือว่าน่าสนมากๆเลยนะคะแล้วเท่าที่ดูนี่ก็คือเหมือนกับว่ามีการถมเอาไว้รับกับถนนลงมาเลยนะคะนี่
ใช่ใช่ครับ ก็จะมีการปรับพื้นที่ระดับหนึ่งเพื่อให้มันเสมอแล้วก็สวย เวลาเรามาสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรมันจะได้รับกับถนนด้วย นะครับ
เท่าที่มองเนี่ยค่ะแค่เฉพาะค่ารั้วนี่ก็หมดไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย
โอ้เยอะครับเยอะครับเพราะว่า <laughs> ตั้งใจจะทำเองจริงๆนะฮะ
อืมแล้วก็
ก่อนก่อนที่จะมาซื้อแปลงเนี้ยก็สำรวจที่อื่นมาแถวๆเนี้ยเพราะว่าชอบชอบเส้นนี้มาก เพราะว่ารถมันค่อนข้างเยอะจริง
คือหนึ่งคุณทำเอาไว้เยอะเนี่ยค่ะล้อมเอาไว้ขนาดนี้นะคะแล้วก็มีทางเชื่อมมานะคะมีไฟฟ้าก็เอามาให้แล้วด้วยถูกไหม
ๆอ่าใช่แล้วก็เออลืมบอกด้วยว่าตรงเนี้ยมันมีไฟสองทางของของถนนด้วย
น้ำประปาอีก โอ้นะคะกลางคืนนี่ก็คือว่าสว่าง
ไม่ สว่างเลย นะฮะ
นะขับรถสบาย
ใช่ครับ
แล้วก็เท่าที่รู้อะค่ะคือพี่ขวัญนะขับไปแถวๆเนี้ยก็คือมันมันจะห่างจากอบตนะคะก็ประมาณแค่ หนึ่งจุดห้า กิโล
ใช่นิดเดียวเองตรงนี้
ถือว่าทำเลดีมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห ก็ขอย้ำอีกรอบนึงเลยค่ะราคาขายเนี่ยขายราคานี้จริงๆใช่ไหมคะ
จริงครับ
สี่ไร่สามงานห้าสิบตารางวาใช่ไหมคะแล้วก็เป็นโฉนดด้วย
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายราคาไร่ละไม่ถึงหกแสนบาทนะคะก็คือขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
สองล้านแปด
สองล้านแปดแสนบาทอันนี้รวมค่าโอนให้ด้วยเลยไหมคะ
รวมโอนครับ
รวมโอนมีสาธารณูปโภคให้ครบหมดอย่างนี้ด้วย
ใช่ ใช่
โอ้โห
ใครที่ซื้อเก็บวันนี้ไม่ไม่เสียใจแน่นอนเพราะว่า เอ่อแค่ ไปอีกสักประมาณสองสามปีเนี่ยราคานี้ไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าความเจริญตอนนี้เข้ามาแบบ
ใช่
ค่อนข้างเยอะเลยอย่างที่อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันมีถนนสี่เลนตรงเส้นหลักตรงนั้นมาแล้ว
ไอเดียคือทำคาเฟ่
ทำคาเฟ่เพราะว่า
เออ
มีแผนอะไรไว้หมดอยู่แล้วว่าอยากจะทำตรงนี้ตรงนี้แต่ติดตรงที่ว่าเราทำอย่างอื่นด้วยเราก็เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหาคนมาดูแลตรงนี้ไม่ได้
อืม อื ม
เราก็เลยต้องโยกไปจุดอื่น สำหรับการเดินทางนะครับมาตรงเนี้ยถ้าเกิดวัดที่กรุงเทพนะก็จะ
ก็ไม่ถึงร้อยกิโลประมาณเก้าสิบเจ็ดกิโลเนี่ยค่ะก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะแล้วในระหว่างทางที่มาเนี่ยค่ะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะมาไหว้พระนะคะพาครอบครัวมาไหว้พระที่
ใช่ อ่า วัดหนองหอย
อุทยานหนองหอยก่อนแล้วก็
อ่า
เข้าไปเที่ยวที่ อุทยานหินเขางูนะคะแล้วก็
อ่าใช่
เลยมาพาเด็กๆนะคะมาเที่ยวนี่ค่ะดูสวนสัตว์เปิดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะไปสวนผึ้งต่อก็ยังไปได้อีกนะคะพูดถึงที่ตรงจุดนี้น่าสนใจ
สวนสัตว์ ก็ไปได้ ครับ พื้นที่มันค่อนข้างค่อนข้างกว้างใหญ่สี่ไร่ สามารถ เอ่อจัดองค์ประกอบอะไรให้มันดูดีแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบวิวภูเขาอะไรค่อนข้างสวยงาม
พูดถึงก็ขาดแค่นิดเดียวนะคะก็จะห้าไร่แล้ว
ใช่
อืมทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะคะ
ก็ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาลองลองชมดูก่อนแล้วก็ลอง ขับรถผ่านดูอะไรเงี้ยว่าเป็นเป็นไปตามที่ผม ดูตั้งแต่แรกไหมแต่ว่าปัจจุบันบ้านบ้านแล้วก็คาเฟ่ตรงใกล้ๆนี้ก็มีคาเฟ่ขึ้นอีกที่หนึ่ง
อืม
นะก็ก็สวยงามแต่ว่าพื้นที่เราใหญ่กว่าก็ <laughs> สามารถทำได้ อาจจะได้ดีกว่า
<laughs> นะคะพูดถึงก็คือแค่เฉพาะค่าถมทางเชื่อมนะคะแล้วก็ทำล้อมรั้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็ข้อสำคัญเลยนะคะที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
สองล้านแปดฟรีโอน
อ่ะ สองล้านแปดแล้วก็ฟรีโอนอีกด้วยนะคะสาธารณูปโภคเรามีมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะคะเห็นกันชัดๆอยู่แล้วนะคะอยู่ที่หน้าแปลงเลยนะคะแล้วก็น้ำประปาเนี่ยค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมาก็ขอมิเตอร์เพิ่มเติมได้เลย
น้ำแรงด้วยนะตรงนี้เพราะว่าใกล้แทง
โอ้ โอ้แท้งอยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมคะอืมอันนี้ก็เพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอ่อต้องขอลาคุณผู้ชมแล้วเนาะอืมสำหรับวันนี้ก็
ใช่ ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณโป้นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ